คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับ คือ ผมมาเอาคืนครับเพื่อนๆ รอบที่แล้วผมปากเสีย ผมบอกว่าช่วงเวลาโบนัสไทม์คือช่วงเวลาที่แบบว่าจะโดนแดกอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเลย ชิบหายหมดตูดเลย เดี๋ยว วันนี้มาเอาคืน แล้วเดี๋ยวเรื่องเวลากับกลุ่มโบนัสไทม์ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ไม่รู้อ่ะต้องได้คืนอ่ะวันเนี้ย โอ้ย scatter 3ตัว ก็ยังแห้งเหมือนเดิม จัดไปอย่าไปหยองดิครับ ไม่รู้อ่ะเอาจนกว่าจะได้อ่ะ รอบที่แล้วเละเละเป็นวันที่ผมเละเทะมากเพื่อนๆ ทั้งแบบ ทั้งถ้ำทั้งแมว โอ้ย ก็เลยแบบว่าพักไปเลยพักแม่งทั้งวันเลยอ่ะ ไม่เล่นอีกเลยนี่ก็เลยมาเอาคืนหน่อย หายแล้วมั้ง เอาตีกลมๆเท่าทุนแล้วกัน เท่าทุนเดี๋ยวตอนซื้อนะ นั่นไง แข็งโป๊กอะไรขนาดนี้วะ ไป ต่อ เนี่ยเพื่อนคือแบบ บางทีผมคิดนะ หมุนนอกแม่งน่าจะเข้ากว่านะ โอ้ย 4 รอบแล้ว ได้8 บาท ตายคุณพระคุณเจ้า อุ้ยค่อยยังชั่ว โอ้ เคมาดอกเมื่อกี้ค่อยยังชั่ว โอ้โหอย่างแห้งอ่ะ เอาวะแม่งยังเจ้าอยู่ มาเอาอีก ไอ้เชี่ยหมุนน้องแม่งเข้าอีกแล้ว เข้าที40ด้วย สุดท้ายแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว แดงสามแดงสาม เฮ้ยโล่ช่องหนึ่งโล่ช่องหนึ่งกูขอละกูขอ โอ้ยโล่งใจ โอเค สัตว์ <laughs> เชี่ย แม่ง โคตรเค็ม หาย เฮ้ยหน้าม่วงหน้าม่วงหน้าม่วงมาดิ scatter ด้วยเชี่ยอะไรก็ได้เชี่ยอะไรก็ได้ จบไอสัตว์ แม่ง โอ้ยกูจะเป็นลม โอเคครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็เพื่อนๆหากเพื่อนๆอยากให้ผมมาเล่นเกมทดลองเล่นเกมอะไร bet เท่าไหร่ซื้อหรือหมุนเองคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับมาส่วนในเรื่อง ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับคือมันไม่ 100% ครับเพื่อนๆคือของแบบนี้มีขึ้นมีลงมีได้มีเสียอยู่แล้ว เวลาโบนัสไทม์ผมยังหมดตูดมาแล้วเลย แต่มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะคือแบบแต่มันก็ไม่ 100% อ่ะ แต่ เรื่องกลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยเราจะอยู่กันค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีชี้แจงช่วงเวลานะครับพร้อมเกมแนะนำนะครับวันหนึ่งจะมีทั้งหมด3ช่วงเวลานะครับพร้อมกับเกมแนะนำหลายๆค่ายนะครับผม หากเพื่อนๆคนอื่นๆในกลุ่มนะครับเขาไปเล่นเกมอื่นนอกจากเกมแนะนำมาแล้วแต่เขาก็จะมาพูดคุยกันนะแล้วก็จะแชร์เทคนิคกันนะครับส่วนใครไปเจอเกมไหนแข็งเกมไหนฝืดก็จะมาคอยเตือนกันนะครับผม หากสนใจนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วแหละก็ได้มากได้น้อยผมแนะนำให้แบบว่าบริหารเงินกันด้วยนะครับก็ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีสวัสดีปีใหม่ครับผม